คึกคักตลาดแตก อเจ้ารอนจ๊ะจ๋า ข้ามยุคบุกตลาด ลิ้นติดโปรแฟร์ ชวนช็อปชิมอร่อยฟินสุดๆ เปิดตลาดวันแรก อเจ้าทำเอาตลาดแตกเลยจ้ะ เหล่าแฟนคลับยกขบวนมาให้กำลังใจรอน AF5 ที่รับบทพ่อเพิ่ม และจ๊ะจ๋าแดนดาวยมาภัยในบทอึ่ง คู่ชิปจากซีรีส์สุดฮิตติดเทรนด์พรหมลิขิต ที่ขอข้ามยุคบุกมาตลาด สร้างสีสันในงาน ลิ้นติดโปรแฟร์ 66 ของคู่ซี้ก้องท็อปที่จัดหนักจัดใหญ่ ส่งท้ายปลายปีคึกคักช็อปชิมฟินอร่อย ทุกโซนตั้งแต่วันนี้ถึง 17 ธันวาคมนี้ ณ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B
น้องจ๊ะจ๋าวันนี้มาร่วมงานลิ้นติดโปรเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับก็วันนี้นะครับก็มางานลิ้นติดโปรแฟร์ครับอิ่มหนำสำราญก็ดีใจครับเพราะว่าอย่างตัวงานเนี่ยแน่นอนว่าคือของกินเยอะมากแล้วก็งานจะจัดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เราต้องรู้
อ่ะพี่หลัก ใช่ค่ะ วันที่ 8 ถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้ค่ะ เป็นช่วงสุดท้ายของปีแล้วอยากให้มางานกันเยอะๆค่ะ
ครับ ใช่ครับผม
ปกติแล้วเป็นสายช็อปสายชิมขนาดไหน
ก็ประมาณหนึ่งเลยนะครับก็คือจริงๆเป็นคนอย่างผมเนี่ยก็คือกินเก่ง <laughs> ถ้าช่วงไหนไม่ได้ทำงานได้เยอะใช่ไหมครับไม่ได้ออกกล้องก็คือโอ้โหจัดเต็มมากแก้มจะมาก่อนเลย นะแต่ช่วงไหนงานเยอะนะก็จะแบบคุมนิดนึงหรือ
หรอ <laughs> เออพรหมลิขิตก็ดูไม่คุ้มนะคะ
ใช่ไหม ถ่ายสามเรื่องอะเหนื่อยอะเหนื่อยใช่ครับก็จริงๆชอบครับชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใครที่เป็นสายชิมคืออยากให้มางานนี้เพราะว่ารวมของแบบของอร่อยของเด็ดแบบมี
อ๋อโอเคโอเค ร้านดังร้านเด็ดร้านอร่อยจัดเต็ม
ใช่ แล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยตามชื่องานครับลิ้นติดโปร
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วจ๊ะจ๋าปกติเราชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบกินทุกอย่างเลยค่ะที่เป็นของกิน อะไรกินได้ก็กินหมดเลยใช่ค่ะ แต่ว่า ช่วงไหนทำงานก็ต้องลดนิดนึง
เหรอเหมือนกันถามกลับเหมือนกันเหรอ
ก็คือใช่ค่ะ อาจจะโดนสั่งให้ลดแต่ว่ามันคือความสุขนะคะ การกินก็เลยรู้สึกว่างานนี้แหละ คืองานของเราค่ะ
ก็คือตอบโจทย์เลยมีทุกอย่าง
ตอบโจทย์ใช่
ตอบโจทย์ตอบโจทย์เลยครับ
แสดงว่าพอพูดถึงเรื่องกินทั้งสองคนเลยก็แสดงว่าอยู่ในกองก็คือกินกันกระหน่ำถูกไหมคะ
โอ้โหสุดๆครับ กินกันแบบว่าต้องแบบจนต้องแบบกลัวคนอื่นเห็นว่าเรากินอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวโดนดุอ่ะ
พี่นายบอกว่าผู้กำกับบอกว่าจ่าลูกหยุดก่อน
พุ่งกลับ
หยุดกินก่อน
ใช่ครับ
กับข้าวที่เราเห็นที่ทำกันในละครคือเกลี้ยงไม่เคยเหลือ
ก็เอาเป็นว่าบางทีทีมพ็อปทำเสร็จอ่ะก็คือหยิบกินแล้วอ่ะหยิบกินแล้วอ่ะยังไม่ได้ทันถ่ายเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูไปบางอย่างนะ
หยุดกิน ใช่ ก็ต้องดูใช่ค่ะ
ดูไปบางอย่างไงเพราะอันไหนสวยงามก็จะไปแตะไม่ได้อะไรอย่างนี้
อ่ะอย่างงานลิ้นติดโปรเท่าที่ได้ดูมาเราแบบเล็งร้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็คือไม่รู้ตอนนี้คือร้านมันหลากหลายมากเลยครับมัน
มันเยอะมากใช่ค่ะ
เยอะมากจริงๆก็เลยพอเดินผ่านมาก็ยังไม่ได้มีอันไหนที่เลือกเป็นพิเศษครับเพราะว่าอยากเข้าหลายหลายร้านมาก
อยากเข้าหลายร้าน
เดินดูแล้วโหตาลายมากด้านหน้าด้านหลังเต็มไปหมดเลยครับ
อ่ะ อยากให้ฝากหน่อยค่ะฝากงาน
ครับก็สำหรับใครนะครับผมที่เป็นสายช็อปนะครับแล้วก็สายชอบทานอาหารนะครับก็ฝากเอาไว้ครับงานลิ้นติดโปรแฟร์ครับ จัดตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับก็มาช้อปปิ้งกันได้ก่อนเขาเรียกว่าตอนสิ้นปี
ใช่ สิ้นปีใช่แล้วก็มีอาหารหลากหลายมาก
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคใต้ภาคอีสานมาหมดเลยครับ อาหารไทยอาหารฝรั่งก็คือมีครบสำหรับคนที่เป็นนักชิมเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ งานนี้
ใช่ครับมีโปรโมชั่นดีๆด้วย ครับ
เห็นว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะของคนเป็นไงบ้างคะ
ครับเป็นไงจะถามน้องถามแบบว่าเด็กแบบว่าน้องใหม่หน่อยเป็นยังไง
ก็ช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยต้องเติมพลัง
อื
<laughs> ก็เลยต้องเติมพลังด้วยการมาที่งาน
ม
ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ เพราะว่าต้องมาหาของกินเพื่อเพิ่มพลังค่ะ
ใช่ครับก็เป็นจังหวะนะครับอย่างผมเองในฐานะที่เราเป็นนักแสดงแล้วก็ทำงานอยู่ในวงการมาแบบ10 กว่าปีเนาะเราก็รู้สึกว่าตัวงานต่างๆที่เข้ามาครับพอบทบาทมันมีความหลากหลายเราก็ยินดีจะทำแต่ว่าพอหลังจากละครมันจบอะครับทุกเรื่องเนี่ยที่เหลือมันเป็นกำไรละ เราก็คาดหวังว่าถ้าเกิดเปรียบเสมือนคนอื่นเขาทำงานเนี่ยการที่ได้เลื่อนขั้นมันคือแบบได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เงินเดือนขึ้นใช่ไหมฮะแต่อย่างของผมเนี่ยพวกเราก็จะแบบ ถ้ามีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นมีงานจ้างเข้ามาอะไรเงี้ยมันเป็นกำไรในการทำงานมากกว่าใช่แต่เราก็ไม่ได้มองว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ จุดสูงสุดของผมนะผมไม่ได้ตั้งเอาไว้อย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดมันได้เยอะอะไรเงี้ยก็ดีใจเราก็อยากได้ใช่ครับก็เป็นจังหวะ
สาธุค่ะ
เห็นแฟนคลับมารอเยอะแยะแบบเป็นยังไงบ้างคะพี่
ใช่ก็ดีใจครับอย่างของรอนเองก็ ถ้านับจาก AF ก็คือผมอายุ18เนาะจนตอนนี้แบบ16ปีแล้วครับ อย่างแฟนคลับที่ตามมาจากรายการอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็ชื่นใจตลอดเวลาแหละเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า วันหนึ่งถ้าเกิดเราอยากตอบแทนอะไรเขาได้คงอยากจะทำผลงานดีๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับสังคมครับอันนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนของผมส่วนแฟนๆละครนะครับในทุกๆเรื่องที่ดูแล้วชอบผลงานเราก็ต้องขอบคุณด้วยก็เป็นส่วนที่สนับสนุนเราอยู่แล้วครับก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแบบชื่นใจชื่นใจ
อย่าร้องไห้
เป็นไง
ไม่หรอก
จ๊ะจ๋าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
มีแฟนคลับแล้วมีแบบตอนนี้คนเรียกอื่นเรียกจ๊ะจ๋า
เรียกอึ่งค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูอึ่งกับพี่เพิ่มแล้วก็ทุกๆตัวละครในพรหมลิขิตค่ะก็
ครับ
ถือว่าเหมือน เราก็ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จ ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนแรกเราคาดหวังไหมว่ากระแส feedback กลับมาขนาดนี้
หนูไม่ได้คาดหวังค่ะก็ ไม่กล้าคาดหวังแต่ว่าพอ feedback ออกมาก็รู้สึกว่าเหมือนตื้นตันค่ะตื้นตันใช่มันเกินที่เราคาดไว้เยอะมาก
อย่างเรื่องนี้ถ่ายทำค่อนข้างนานพอออกมาเป็นแบบหายเหนื่อยเลยไหมคะ
หายเหนื่อยเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกก็กดดันเพราะว่าด้วยความที่เป็นละครฟอร์มยักษ์ด้วยค่ะแล้วก็เหมือนทุกคนให้การรอคอยกับละครเรื่องนี้มากใช่ก็
อ่า
ตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่าแต่ว่าพอผลตอบรับออกมาในด้านบวกก็รู้สึกว่า ดีใจค่ะ
แล้วไปไหว้ขอพรกันมากับพี่เบลล่ากับเบลล่าเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็สายก็คือเรื่องนะครับจริงๆคืออย่างที่บอกไปครับเราละลายพฤติกรรมกันนะด้วยการทำบุญ บังเอิญเป็นจังหวะด้วยครับพอเราทำงานด้วยกันแล้วก็พอมีเวลาว่างอย่างเงี้ยก็สมมติชวนกันไปไหว้พระชวนกันไปแบบขอพรเพื่อเสริมกำลังใจมากกว่าใช่ก็อยากให้แบบว่าเรตติ้งแบบเราเอา2ตัวเลยไหม เอา2ตัวอยากให้มันขึ้นไปถึง2ตัวถ้าเป็นไปได้นะครับก็ฝากแฟนๆละครทุกคนด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหลืออีกถ้านับจากวันนี้ครับก็เหลืออีกประมาณ4ตอนสุดท้ายแล้วมันก็จะมีปมของตัวละครปมของบทต่างๆที่เดี๋ยว
ใช่
ทุกคนจะได้รับรู้กันว่ามันจะเข้มข้นแบบไหนนะครับผม
รอนคะ
ใช่ครับ ครับ
แบบใกล้ตอนสุดท้ายแล้วแบบ spoil ได้ไหมว่าเราสองคนจะแบบ ได้หรือเปล่า
ยังไงยังไง
ยังไงดียังไงดีคือผมบอกเลยว่า ผมได้เป็นตัวละครที่มีข่าวลือออกมาเยอะมากบอกว่าเฮ้ยเราปลอมตัวมาเป็นลูกพญานาหมื่นมาตามหาความรักแท้บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเขาต้องมาคู่กับอึงล่าสุดมีคู่กับพี่จ้อยด้วยก็คือใช้คู่กับทุกคนเลย
พูดกับทุกคน
คือจริงๆอะครับมันก็จะมีถ้าเฉลยมันจะหมดสนุกอะ ก็เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนลองไปติดตามดูว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงหรือมันมีอะไรที่มันจะผิดแปลกแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าเหลือแค่ 4ตอนเองนะครับ
ใช่จะแบบว่า
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวมีเรื่องราวเกิดขึ้นระหว่างพวกครับ
แต่ทุกสี่ตอนที่จะได้เห็นนี่ก็คือมันจะมีแบบความเซอร์ไพรส์ทุกตอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะเป็นสี่ตอนสุดท้ายที่เข้มข้นมากๆใช่ค่ะเนื้อเรื่องจะค่อนข้างเยอะนิดนึงอยากให้ทุกคนได้ติดตาม
ใช่ครับ ใช่มันก็จะมีปมเรื่องของการจับคัมภีร์กฤษณกาลีนะครับของแม่พุตานของแม่การะเกด
แล้วก็ย้อนไป
แล้วก็จะมีเรื่องของ คู่นะแม่หญิงแพรจีนจะเป็นยังไง เมียพระราชทานจะเป็นยังไง นะความสัมพันธ์ต่างๆจะเป็นยังไงและการพัดพรากการจากลาของตัวละครแต่ละอันอะไรเงี้ยคือมันมีปมอยู่ใน4ตอนนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ประเด็นของแม่กลิ่นด้วย แบบซ่อนอยู่ใน4ตอนนี้คือเข้มข้นมากไม่อยากให้พลาดเลยสักตอนเดียวครับผม
ใช่
ฝากละครฝากผลงาน
จ้าฝากก่อน
อ๋อค่ะก็
จ้ากันไหม
ฝากละครพรหมลิขิตด้วยนะคะเหลืออีก 4 ตอนสุดท้ายค่ะ วันจันทร์ถึงวันพุธ สองทุ่มครึ่งค่ะ ก็ใกล้จะจบแล้วอยากให้ติดตามกันเยอะๆค่ะ
ใช่
แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีละคร
อืม
เรื่องก็รักมันปักใจทางช่อง 3เหมือนกันค่ะ
แก
ก็อยากฝากให้ติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ครับผมนะก็ของเราก็เหมือนกันครับก็ฝากแฟนๆนะครับกับละครเรื่องพรหมลิขิตครับเหลือ4ตอนสุดท้ายเข้มข้นแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องครับช่อง3เหมือนกันเรื่องร้อยเล่มเกมออฟฟิศนะครับตอนนี้ก็คือจะ on air ใน Prime TV ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวรู้สึกจะมีคนกระซิบมาว่าเดี๋ยวอาจจะได้มา on air ทุกคนได้ดูกันเต็มๆในช่อง3ก็เป็นอีกบทบาทที่ค่อนข้างไกลตัวผมเหมือนกันครับก็ฝากไว้พรหมลิขิตแล้วก็ร้อยเล่มเกมออฟฟิศครับผม
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ